ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3738 3739 บทที่ 3738 แต่ไหนเลยหม่าหลันจะคาดคิดว่าเซียวฉางคุนผู้ซึ่งไม่เคยทำอะไรมาเกือบทั้งชีวิตจู่ๆเขาก็พัฒนาขึ้นอีกครั้งเมื่อแก่ตัวลง ถึงแม้ว่าหม่าหลันจะล้อเลียนตำแหน่งรองประธานสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของเขาแต่ก็ไร้ประโยชน์ เพราะในใจเธอรู้ชัดเจนดีว่าแท้จริงแล้วตำแหน่งรองประธานนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ ผู้บริหารระดับสูงของสมาคมวัฒนธรรมประเภทนี้จะมีรัศมีของปัญญาชนที่พิเศษมากบนตัวและผู้นำเมืองต่างก็ให้เกียรติเมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา แต่หม่าหลันผู้ซึ่งเคยกดขี่ข่มเหงต่อหน้าเซียวฉางคุนมาทั้งชีวิตไหนเลยจะยอมให้เซียวฉางคุนบดบังตัวเองในเวลานี้ ดังนั้นเธอจึงจงใจเยาะเย้ยเขาหนักขึ้นไปอีก เซียวฉางคุนซึ่งเดิมทีก็ไม่พอใจกับการเยาะเย้ยของหม่าหลัน ขณะที่เขากำลังจะหักล้างมันเมื่อได้ยินเธอพูดว่าตัวเองไม่ดีพอ พูดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์และการเรียนรู้ที่แท้จริง มันได้โจมตีความน้อยเนื้อต่ำใจและความอ่อนไหวในใจเขาทันที วันนี้ต่อหน้าเฮ่อหยวนเจียงเซียวฉางคุนก็รู้สึกแบบนี้ เขายังตระหนักได้ชัดเจนว่าตัวเองไม่มีทักษะใดๆอย่างแท้จริง ไม่ง่ายเลยที่จะได้รับตำแหน่งรองประธานสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร ท้ายที่สุดแล้วเขาคงเป็นได้แค่ของลอกเลียนแบบเท่านั้น แต่การถูกหม่าหลันประชดประชันยังคงทำร้ายความภาคภูมิใจในตนเองของเขาอย่างลึกซึ้ง เขาจึงโต้กลับทันที คุณคิดว่ารองประธานอย่างฉันทำอะไรไม่เป็นหรือยังไง ด้วยตำแหน่งนี้ฉันไม่เพียงแต่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แต่ยังสามารถสร้างเครือข่ายได้อีกด้วย ว่าแล้วเขาก็กล่าวอีกว่า ใช่แล้ววันนี้ฉันได้พบกับชาวจีนโพ้นทะเล และเขายังเป็นมหาเศรษฐีอีกด้วย ครอบครัวของเขาบริจาคอักษรภาพมูลค่าหลายสิบล้านให้กับสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของเรา นอกจากนี้ยังยินดีที่จะสนับสนุนเงินทุนจำนวน 50 ล้านหยวนให้เราเปิดนิทรรศการศิลปะท้องถิ่นในจินหลิง และบนความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคตหม่าหลันขมวดคิ้วพลางกล่าวว่า คุยโม้เรื่องไร้สาระอะไรตามที่แกบอกมีคนบริจาคเงิน100 ล้านหยวนให้กับสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของพวกแก ฉันไม่เชื่อว่าจะมีคนที่ไม่มีอะไรทำแล้วบริจาคเงินให้กับสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของพวกแก เซียวฉางคุนโพล่งออกมา คุณเข้าใจกับตดน่ะสิ ในโลกนี้มีคนรวยมากมาย มีมหาเศรษฐีมากมายที่บริจาคเงินและเป็นผู้สนับสนุนอยู่ทุกหนทุกแห่ง นับประสาอะไรกับการบริจาคเงินเล็กๆน้อยๆให้กับสมาคมด้านวัฒนธรรมแล้วเซียวฉางคุนก็เปิดปากพูดราวกับว่าเขากำลังขอเครดิต อีกอย่างก็เป็นเพราะฉันพบชาวจีนโพ้นทะเลคนนี้ ฉันถึงได้นำข้อตกลงทางธุรกิจมาให้เย่เฉินกับชูหราน ถ้าฉันไม่เข้าร่วมสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรยังจะมีโอกาสเช่นนี้เหรอหม่าหลันขมวดคิ้วและถามว่า นำข้อตกลงทางธุรกิจมาให้เย่เฉินกับชูหราน ธุรกิจอะไร เย่เฉินเองก็ดูประหลาดใจเช่นกัน ใช่แล้วพ่อฉันไม่ได้ทำธุรกิจซะหน่อย เซียวฉางคุนรีบพูดกับเย่เฉิน ลูกเขยคนดีไม่ใช่ว่าคุณแสดงฮวงจุ้ยให้คนอื่นอยู่เสมอหรอกหรือชาวจีนโพ้นทะเลที่ฉันพบวันนี้เพิ่งซื้อวิลล่าในจินหลิงของเรา ขณะที่พูดคุยระหว่างทานอาหารเธอบอกว่าเธออยากจะเชิญปรมาจารย์ฮวงจุ้ยไปช่วยดูสักหน่อย ทันทีที่ฉันได้ยินเรื่องนี้ ฉันก็คิดว่าจะต้องช่วยครอบครัวของเราได้แน่ ต้องไม่ปล่อยให้เงินทองรั่วไหลไปสู่คนนอก ดังนั้นฉันจึงแนะนำคุณให้เธอรู้จักว่าแล้วเซียวฉางคุนก็กล่าวอีกครั้ง ปกติที่คุณแสดงฮวงจุ้ยให้กับเศรษฐีพวกนั้น มีครั้งไหนที่คุณจะไม่ได้รับเงิน1 หรือ 2 ล้าน ครั้งนี้ดูเหมือนว่าชาวจีนโพ้นทะเลคนนี้จะร่ำรวยมั่งคั่ง ถึงเวลานั้นคุณจะเสนอราคา2 หรือ 3 ล้าน คาดว่าเธอคงจะตกลงโดยไม่ลังเลเมื่อหม่าหลันได้ยินเรื่องนี้ปลายคิ้วก็ยกขึ้นอย่างมีความสุขทันที เธอพูดกับเย่เฉินว่า ลูกเขยคนดีธุรกิจนี้ถือว่าคุ้มค่าคุณไม่จำเป็นต้องออกไปนอกเมือง เพียงคุณเดินไปรอบๆจินหลิงก็สามารถทำเงินได้หลายล้านเย่เฉินขำแห้งออกมาชั่วขณะหนึ่งเขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป แม้ว่าเขาจะบอกครอบครัวเสมอว่าตัวเองต้องออกไปดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้า แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้รับคำสั่งซื้อใดๆเลย ทั้งหมดล้วนเป็นเพียงข้ออ้างที่ตัวเองใช้เพื่อออกไปทำงานนอกพื้นที่ เดิมทีเขาคิดว่าข้ออ้างของตัวเองสมเหตุสมผลและสมบูรณ์แบบไร้รอยต่อ แต่คิดไม่ถึงว่าพ่อตาเซียวฉางคุนจะแนะนำลูกค้าให้ตัวเอง เขาไม่ได้สนใจเงินไม่กี่ล้านนั่น แต่ประเด็นสำคัญคือดูเหมือนว่าตัวเองจะปฏิเสธไม่ได้ มิฉะนั้นข้ออ้างในการแสดงฮวงจุ้ยให้คนอื่นจะไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนในอนาคต ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพยักหน้าและพูดว่า ตกลงพ่อคุณเอาข้อมูลติดต่อของเธอมาให้ฉัน แล้วฉันจะติดต่อเธอพรุ่งนี้เซียวฉางคุนยื่นนามบัตรให้พลางกล่าวว่า นี่คือคุณจันพรุ่งนี้คุณโทรหาเธอแค่เอ่ยชื่อฉันแล้วเธอจะรู้เองบทที่ 3739 เย่เฉินรับนามบัตรมาแล้วเหลือบมองผ่านเขาพบว่าบนนามบัตรนี้มีเพียงชื่อเดียวและชุดหมายเลขอีกหนึ่งชุด ชื่อจันเฟยเอ๋อและหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย 159 ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ภายในประเทศและนามบัตรนี้ยังมีกลิ่นหมึกจางๆหลงเหลืออยู่ราวกับว่ามันเพิ่งจะถูกพิมพ์ออกมาได้ไม่นานเย่เฉินไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วถ่ายรูปนามบัตรจากนั้นก็คืนให้เซียวฉางคุนเขาวางแผนที่จะติดต่อจันเฟยเอ๋อคนนี้ในวันพรุ่งนี้แล้วไปดูฮวงจุ้ยให้เธอ จัดการเรื่องนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเย่เฉินรับประทานอาหารเซียวฉางคุนก็เตือนเย่เฉินอีกครั้งว่าเย่เฉินอย่าลืมโทรหาคุณจันนะ เย่เฉินพยักหน้าพลางกล่าวว่าหลังจากส่งชูหรานไปที่บริษัทแล้วฉันจะติดต่อคุณจันเซียวฉางคุนรีบพูดลูกไม่ต้องส่งชูหรานแล้วอีกสักครู่พ่อจะขับรถไปส่งชูหรานที่บริษัทบังเอิญพ่อต้องไปสมาคมแต่เช้าให้ชูหรานทิ้งรถไว้ให้ลูกเผื่อว่าคุณจันกำลังรีบลูกก็สามารถขับรถไปที่นั่นได้โดยตรงเซียวชูหรานพยักหน้าและกล่าวว่าสามีคุณจันคนนี้ทุ่มเงินมากมายให้กับสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรของพ่อและเธอก็ถือว่าเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรเรื่องนี้คุณจะต้องใส่ใจให้มากว่าแล้วเธอก็เสริมอีกครั้งคุณพิจารณาดูถ้าเรื่องนี้ไม่ยุ่งยากเกินไปก็อย่าเรียกเก็บเงินจากคุณจันเลยทันทีที่หม่าหลันได้ยินคำพูดนี้ก็รีบโพล่งออกมา ชูหรานคุณกำลังพูดเรื่องอะไรพี่น้องท้องเดียวกันยังต้องคิดเงินคิดทอง นับประสาอะไรกับคนแปลกหน้าหลังจากพูดจบนางก็รีบพูดกับเย่เฉิน ลูกเขยคนดีอย่าไปฟังชูหรานเงินส่วนไหนที่ควรเก็บก็ต้องเก็บเราจะไม่ทำเรื่องโง่ๆอย่างการไม่เก็บเงินเพื่อเอาหน้าเด็ดขาด เย่เฉินมองเซียวชูหรานแล้วพูดด้วยรอยยิ้มภรรยาคุณไม่ต้องกังวลไปเรื่องนี้ฉันรู้ว่าต้องจัดการยังไงหม่าหลันรีบพูดลูกเขยคนดีคุณจะโง่ไม่ได้นะ คนอื่นช่วยเราไม่ได้แต่เงินช่วยเราได้ และนี่ก็ไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อยแต่มันคือเงินเป็นล้านที่สามารถหาได้อย่างง่ายดาย เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า ตกลงแม่ฉันรู้แล้ววางใจเถอะ ว่าแล้วเย่เฉินก็ส่งสายตาให้เซียวชูหรานมั่นใจอย่างเงียบๆ มันก็แค่เงิน1 หรือ 2 ล้านเท่านั้น และเย่เฉินก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนัก ไม่มีปัญหาอะไรที่จะมอบความโปรดปรานให้ตามสถานการณ์หลังจากทานอาหารเสร็จเซียวชูหรานก็วางแผนที่จะนั่งรถของเซียวฉางคุนออกจากบ้าน เย่เฉินนึกถึงเครื่องรางที่ตัวเองทำไว้ก่อนหน้านี้ได้จึงนำออกมาสองอันแล้วมอบให้ทั้งพ่อและลูกสาว เขากล่าวว่า พ่อชูหรานนี่คือเครื่องรางที่สามารถปกป้องพวกคุณให้ปลอดภัย พวกคุณสองคนนำติดตัวไปด้วยคนละชิ้นเซียวฉางคุนถามด้วยความสงสัย เครื่องราง เอามาจากไหน ดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากเปลือกหอย เย่เฉินยิ้ม มันทำมาจากเปลือกหอย มันไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรเพียงแต่เป็นมงคลเท่านั้นเซียวชูหรานหยิบเครื่องรางขนาดเล็กและประณีตชิ้นหนึ่งออกมาแล้วกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า แสงแวววาวนี่งดงามเหลือเกิน เปลือกหอยธรรมดาคงจะไม่มีเนื้อสัมผัสที่ดีขนาดนี้ เย่เฉินยิ้ม ใครจะไปรู้มันอาจจะเป็นเปลือกหอยที่ไม่ธรรมดาก็ได้พูดจบเขาก็รีบกล่าวอีกว่า พวกคุณมักจะขับรถออกไปข้างนอกบ่อยๆ ดังนั้นพวกคุณควรจะพกติดตัวไปด้วย ถือซะว่าเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในอนาคต เซียวชูหรานพยักหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันจะเอาเชือกผูกมันไว้กับโทรศัพท์แถมยังใช้เป็นของตกแต่งได้อีกด้วยตกลง เย่เฉินยิ้ม ถ้ารู้อย่างนี้ฉันคงจะสวมเชือกให้พวกคุณก่อน หมาหลันที่อยู่ด้านหลังพูดอย่างไม่พอใจ ลูกเขยคนดีทำไมคุณไม่ให้เครื่องรางนี่กับแม่สักชิ้นเลยล่ะ เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า แม่เครื่องรางนี่เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ช่วงนี้คุณก็ไม่ได้ออกไปไหนพกพาให้เป็นภาระเปล่าๆ ฉันคิดว่าให้อิฐทองคำสองก้อนกับคุณน่าจะใช้ได้จริงที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นดัมเบลสำหรับฟิตเนสได้อีกด้วย